สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับแมวเยอรมนี Lifestyle นะคะ วันนี้นะคะแมวจะชวนทุกคนมาทำเค้กมะนาวกันค่ะ แต่ว่าเค้กมะนาวนี้จะพิเศษหน่อยนะคะ ก็คือจะไม่มีไข่นะคะ แล้วก็ไม่มีนมนะคะ เราทำกันง่ายๆเลยค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีแป้งสาลี มีน้ำตาล มีผิวมะนาวขูดนะคะ แล้วก็มีผงฟู แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็มีผงโซเดียมไบคาร์บอเนตสำหรับทำขนมนะคะทุกคน แล้วก็มีน้ำมีแก๊สนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวคั้นนะคะ แล้วก็มีน้ำมันพืชค่ะทุกคน ทุกคนสามารถตวงตามสูตรนี้ได้เลยนะคะทุกคน ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็ของที่เราหานี่คือง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนไม่ยากค่ะ เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ในกะละมังนะคะ ง่ายๆเลยค่ะทุกคน จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะคะ ทุกคนที่เราใส่ลงไปนะคะ เมื่อคนทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำมะนาว น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ mineral water นะคะ ทุกคนหรือน้ำมีแก๊สนั่นเองค่ะทุกคน จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน เราแค่ใช้ช้อนคนนะคะ ก็ง่ายๆค่ะทุกคนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่ผงโซเดียมไบคาร์บอเนตลงไปนะคะ กับผงฟูค่ะทุกคน จากนั้นเราก็จะผสมทุกอย่างคนให้เข้ากันให้ดีเลยนะคะทุกคน คนเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ในฟอร์มขนมเลยค่ะทุกคน ถ้าเป็นถาดก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าถาดจะทำให้ขนมสุกเท่ากันค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะมาทำน้ำตาลไอซิ่งกันนะคะ เราจะเตรียมน้ำมะนาวนะคะ เพื่อที่จะผสมกับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาเกลี่ยหรือกรองน้ำตาลไอซิ่งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เราถึงจะไปผสมกับน้ำมะนาวได้นะคะทุกคน จะสังเกตว่านี่คือการทำขนมของพวกเราครั้งแรกนะคะ เราเลยไม่มีอุปกรณ์ที่พร้อมนะคะ เราเลยได้ใช้แต่ที่กรองอันเล็กค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องไปหาซื้อใหม่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำมะนาวนะคะ มาผสมกับน้ำตาลไอซิ่งนะคะแล้วก็คนให้เขาเข้ากันเลยนะคะ ง่ายๆค่ะทุกคน ตัวเค้กของเรานะคะ จะอบแค่ 25-27 นาทีเท่านั้นค่ะทุกคน เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งตัวเค้กไว้ให้เย็นนะคะทุกคน เมื่อตัวเค้กเย็นนะคะ เราก็จะเทน้ำตาลไอซิ่งกับน้ำมะนาวที่เราผสมกันเมื่อกี้นี้นะคะ เทลงบนหน้าเค้กเลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เท่าๆกันเลยค่ะทุกคน ให้ทั่วหน้าเค้กเลยนะคะ ตอนนี้เราก็พักไว้ให้เย็นเลยค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กมะนาวของเราค่ะ พักไว้ให้เขาแห้งสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็กินได้แล้วค่ะทุกคน ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เค้กมะนาวสูตรง่ายๆของเรานะคะสำหรับคนที่ไม่กินไข่หรือแพ้ไข่แพ้นมนะคะ ก็ทำง่ายๆเลยค่ะ แม้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็มาลองฝึกทำกันกับแมวได้ทุกครั้งเลยนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ แมวฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะทำอะไรกันต่อ ก็มาดูกันในคลิปหน้าเลยค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ